สวัสดีครับ วันนี้พามาชมนักตกปลาริมคลองจระเข้ เป็นวันอาทิตย์ที่หนาแน่นอีกหนึ่งวัน โอ้โห วันนี้แน่นเอียด เยอะมากครับวันนี้ ตลอดชายคลองวันนี้อย่างแน่น มากันแบบ โอ้โห ปิกนิกเลย เป็นคลองที่ขึ้นชื่ออีกหนึ่งคลองนะครับสำหรับนักตกปลา ริมคลองจระเข้ใหญ่ อยู่หลังโรงงานบริษัทสยามนิสสันครับ ตอนนี้เป็นที่รู้จักสำหรับนักตกปลาหลาย ๆ ท่าน ตลอดครับ ไปยันนู่นนะครับ สุดนู่นเลยนะครับ ลิบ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 นู่นเลยนะนี่เอาต้นมงต้นไม้มาบังกันเนี่ยครับ สุดๆครับ ครับ ตลอดสายนะครับ ไปยันนู่นนะครับโอ้ใครมาช้าก็ไม่มีสถานที่นะ เยอะมากครับวันนี้ โอ้โห หนาแน่น หนาแน่นเลยทีเดียวนะครับวันนี้ ตลอดทางจริง ๆ ครับวันนี้ ประมาณนี้ก่อน ยังไม่หมดนะครับ ข้างหน้ามีอีกชุด